หลังจากที่เรา ทำบุญตอนเช้า สายๆมานิดนึงสักประมาณสัก7 โมงกว่าเราก็มาต่อกันที่ตลาด ซึ่งอยู่ไม่ไกลจาก สวนเท่าไหร่ใช้เวลาเดินทางประมาณ10 นาทีก็ถึงแล้ว
ครับเช้านี้นะครับ หลังจากที่เราใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาอาหารครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับอาจารย์
ที่ตลาดกกสะแบงนะคะซึ่งเป็นตลาดประจำตำบลจิกหลวงอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
สแบง บริเวณสี่แยก ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่ง
มานะครับใส่บาตรตอนเช้า แล้วก็จะมาแวะ
ในอำเภอหัวตะพาน
ชมวิถีของชุมชนนะครับ โดยการมาเดินชมตลาดด้านหลังนะครับริมสะแบงนะครับ
ว่ากันว่ามีคนที่เข้ามาแวะเวียนมาตลาดเนี่ยประมาณสัก 3 อำเภอ เพราะว่าอยู่ตรงรอยตะเข็บติดต่อ3 อำเภอคืออำเภอหัวตะพานอำเภอเคืองในและก็อำเภอม่วง30จะเรียกได้ว่าตลาด2 จังหวัดก็ได้
ไก่ย่างน้อง
เมนูอาหารที่ขึ้นชื่อที่นี่ก็ ไก่ย่างหนองขุ่น หนองขุ่นนี่เป็นหมู่บ้าน เล็กๆริมถนน
เนื้อน่ากินมากครับเนื้อเล็กๆน่ากิน เดี๋ยวเรามาอุดหนุนเนาะครับ
ที่ ขึ้นชื่อเรื่องไก่ย่าง
อ่า ไปเราไปชมตลาดกันต่อ
ไก่ย่างน้องขุนนะครับสเต็ก
นอกจากไก่ย่างหนองขุ่นแล้ว
พ่อค้าแม่ค้าร้านนี้รวยครับ เราซื้อหอยครับเป็นหอยเชอรี่นะครับ
เอาไปทำเมนูอะไรกิน
เป็นหอยสบาย ใช่น่าจะเอาไปทำเอา
ทำอะไรดิ
ใส่ส้มตำเอาไปทอดก็ได้
ไปคั่วหอย ย่าง
จี เอาไปจีอ่ะ
อ่า โอเคครับเดี๋ยวเราไปทำเมนูอะไร
ทำเป็นถุงๆขายสนนราคาก็มีตั้งแต่ถุงละ10 บาท20 บาท30 บาทหรือมากกว่านั้น ทีมสมาชิกเราก็ซื้อ เป็นของฝากติดไม้ติดมือ เดินไปอีกสักพักหนึ่ง ก็ไปเห็น ของที่ขึ้นชื่อของหมู่บ้านแถวๆนี้โดยเฉพาะหมู่บ้านหนองยอซึ่งอยู่ไม่ไกลนั่นก็คือแมงดานาหรือแมลงดานา แมลงดานาที่นี่ ถือว่าขึ้นชื่อมากเพราะว่าทางเข้าหมู่บ้านถึงขนาดว่าต้องมีแมลงดาตัวขนาดใหญ่ขนาดเขื่องเลยเป็นสัญลักษณ์ของหมู่บ้าน ถัดไปสักหน่อยหนึ่งนี่ก็เป็นอาหารเมนู ที่สุด
ปลาซิวอ้า
ทนเพราะว่า
วที่มาของปลาซิวนี่แหละครับเนี่ย
ต้องเคี้ยวกันอย่างหนักถึงจะได้นะครับคือหนัง
เราได้ยินแต่ชื่อนะครับเพิ่งได้เห็นตัวจริงนะครับ
เดี๋ยวนี่ ตลาดกกสะแบง นี่
และที่มาที่สำคัญคือต้นสะแบงนะครับในเขตอีสานส่วนใหญ่เป็นป่าเบญจพรรณเพราะฉะนั้นต้นไม้ต้นนี้นะครับหรือต้นไม้ชนิดนี้จึงอยู่ในภาคอีสานหรือที่นี่เยอะนั่นก็ที่มาของต้นสะแบงและที่สำคัญที่ชุมชนนี้นะครับที่ตลาดนี้ขายกันเยอะเลย
ใช่ นั่นก็คือจุดเด่นโน่นเลยค่ะ
คืออะไรครับ อะไรครับผม
แมงดานาแล้วก็พวกแมง
ตับเต่า
ตับเต่า
นี่แหละครับที่มาของชุมชนนี้หรือของชุมชนนี้นะ
ก็เขียดจนาเนาะ เขียดจนา
เออ
ก็จะเห็นนี่แมงตับเต่านะครับ
ใช
แมงตับ่เต่าเขาเอากันมายังไงเนี่ยแม่
แมงช่อนตามหนองตามชลประทาน
อ๋อตามหนองตามชลประทานนะครับ
ตามลำเซบายเนาะ
ใช่ที่นี่ที่มีลำน้ำที่ผ่านตัว หัวตะพานอำนาจเจริญก็คือลำเซบายก่อนที่จะไปรวมกับแม่น้ำชีที่บ้านชีกวนอำเภอเขื่องในนะครับผมรวมก็จะผ่านชุมชนนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทำให้มีทรัพยากรธรรมชาตินะครับ หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมงตับเต่าและที่สำคัญก็คือชุมชนนี้นะครับ มีแมงดาค่อนข้างเยอะ แล้วก็
แมงดา
กำลังออกมาเยอะเลยที่บอก
มีแมงดาแมงดานี่คือ
แมงดาเป็นนี้ครับเป็นอาหารนะฮะเป็นอาหาร
เป็นอาหารแมงดา
ชาวบ้านก็จะขายชาวบ้านก็จะขายตัวผู้ตัวเมียตัวผู้จะราคาแพงกว่าใช่ไหมครับตัวผู้ตกตัวละประมาณกี่บาท
15 บาทตัวเมีย5 บาท
เอาตัวเมียดูสิตัวเมีย 5 บาท
ตัวเมียก็ถูกด่ะ
โอ
ตั้วผู้15
ย
บาทเพราะฉะนั้นกลิ่นของตัวผู้มันดีกว่านะครับแต่กลิ่นแรงและที่สำคัญช่วงนี้นะครับน่าจะไม่หมดหนาวนะครับมีหมอกแบบนี้ก็จะมีเขียดอะไรแม่
โอ้โหราคาแตกต่าง เกียรตินา
เขียดจนานะเขียดจนาอันนี้ก็ไปป่น
เขียดเจน่าเขาเขียดตะป้องนี่มันเหมือนกันครับ อ้าวเนี่ย
เหมือนกันเนาะโอ้
ฤดูกาลเนี่ยจะหาทานไม่ได้เลย แต่ว่าตลาดที่ตลาดกกสะแบงเนี่ยจะมี
แกงเราหยอกเราชมผมนิดนึง
เดินไปอีกสักหน่อยก็จะเห็นผักเนี่ยคือผักแกงขม แกงขมก็คือพอแกงไปแล้วเนี่ยรสชาติมันจะขมนะครับ แต่ขมไม่ขมปีนะครับ รสชาติจะขมพอดีเขาชอบเอาไปทำแกงกับ ปลาช่อนครับแกงปลาช่อนใส่ผักแกงขมผักแกงขมเนี่ยจะหาได้ช่วงหลังจากฤดูเก็บเกี่ยว โดยเฉพาะที่ที่น้ำขังแล้วน้ำเริ่มแห้งนะครับ ถ้าเราไปที่ตลาดนี้หนึ่งในเมนูที่ไม่ควรพลาดเลย ก็คือปิ้ง ไก่นะครับ ปิ้งเครื่องใน แต่ละเขาเรียกว่าแต่ละสูตรนี้ก็จะไม่เหมือนกัน อย่างสูตรนี้เขาเรียกว่าสูตรบ้านแคนนะครับ บ้านแคนก็เป็น หมู่บ้านที่ขึ้นชื่อเรื่องการ ทำไก่ย่างนะครับ ซึ่งเป็นสูตรบ้านแคนสมัยก่อนเนี่ยดังถึงขนาดที่ว่าอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนหนึ่งซึ่งถ้าท่าน สัญญาการไปแล้วเนี่ยนะครับ ท่านถึงขนาดว่าต้องแวะทานมื้อเที่ยงที่นั่นเลยนะครับ นั้นไก่ย่างบ้านแคนก็จึงเป็นไก่ย่างขึ้นชื่อ เป็นอย่างมากนะครับ เราเดินไปดูก็เห็น ช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวบ้านเนี่ย ปลูกผักแล้วก็ได้ผักผลผลิตเริ่มออกนะครับเพราะอากาศ
กิ นสดก็ได้นะ
มันจะ
เย็นอุณหภูมิเหมาะสมสำหรับการปลูก แล้วก็ ราคาถูกด้วยที่สำคัญเนี่ยมาดูพริกอะไรครับเนี่ย
ผักอย่างนะ ไอ้พริกอย่างนะ พริกขาวหรือชาวบ้าน เราเรียกพริกหนึ่งคือพริกหลอ ที่เราเวลาทำแกงเปิดแกงหน่อไม้
แค่หน่อไม้
เราจะใส่ไปแล้วเขาคนโบราณบอกว่าเวลาตักแกงหน่อไม้ขึ้นมาแล้วมันเผ็ดอ่ะมีการวางระเบิด
คือ
<laughs> เพราะมันสีขาวเหมือนกับหน่อไม้เวลาที่เราไปแกง
กลืน
ใช่แต่เวลาไปผัดกะเพราอร่อยมากเลยนะ
นี่เหรอต้องพริกแบบนี้เลย
เนี่ยพี่แบบนี้ไปผัดกะเพรามันจะทำให้กลิ่นหอม ของเนื้อ
ไกด์ประวิทย์ก็แนะนำนะครับว่านี่แหละพริกที่ดีที่สุดเลยแหละถ้าทำแกงทำ
มันเด่นขึ้นมาแล้วก็มีรสชาติที่
โดยเฉพาะแกงอีสานนะครับนิยมใส่
หลอเนาะ
ก็
พริกหลอเนาะ
พวกเมนูผัดกะเพราอย่างเงี้ยนะครับมันจะกลิ่นมันจะขึ้นนะจัดไปเลย2 ถุงนะครับ
ไอ้สาร
อันนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ที่ข้าวโพด ชาวบ้านนิยมปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับมันจะนุ่มนะครับ
มันต่างกันรสชาติ
เวลาเคี้ยวจะหนึบๆหน่อยนะครับอร่อยและที่พลาดไม่ได้เลยไฮไลท์นะครับมาทริปนี้เนี่ยต้องอย่าลืมแวะซื้อน้ำตาลสดแล้วก็ น้ำตาล 100% น้ำตาลก้อน 100% นะครับจากหมู่บ้านโพนขวาวบ้านโพนขวาวเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ ผลิตน้ำตาลสดได้นะครับประวัติศาสตร์ก็คือชาวบ้านเนี่ยเคยเดินทางไปทำงานอยู่แถวๆเพชรบุรีเมื่อ 70-80 ปีก่อนนะครับกลับมาก็ได้ องค์ความรู้ในการปลูกตาลก็คือ เอาลูกตาลมาแล้วก็มาปลูกนะครับซึ่งในจังหวัดอำนาจเจริญนี่ก็มีที่นี่ครับที่เดียวซึ่งบ้านโพนขวาวนี่ก็อยู่ไม่ไกลจาก
ไปหมู่บ้านอีกที่ไปซื้อไปฝาก
ใช่เพราะในบ้านนั้นบ้านอะไร
บ้านคนขาวไงคะ
บ้านโพนขาวเป็นแหล่งปลูกตาลนะครับเพราะฉะนั้นที่นี่ก็คือ
เออแต่ละบ้านเขานะว่าวิถี ไปดูเลยเดี๋ยวต้องขับรถพาไปดูแล้ว
เราจะเจอนี่นะครับ เราจะเจอลูกตาล
ไปดูวิธีการทำเฮีย
ครับครับ
ใช่
ไป
เออ
ลูกตาล
ตาม
เออ
ถ้าเวลาเยอะนี่
เขามีเพลงประจำหมู่บ้านเขาด้วยนะพี่ไม่รู้หรือเปล่า
แม่ร้องหน่อยอุ้ย
ร้องไม่เป็นค่ะ
นี่
หมู่บ้านต้นตาลประวัติยาวนานบ้าน
หนึ่งนะครับ
เออ
น้ำตาลตะโน
แถมแล้ว
ด
เออตาลสดเอาป่ะตาลลูกตาลอ่อนเอาไหมกินไหม
โอ้ไม่เป็นไร
ฉะนั้นถ้ามาที่สวนโฮมฮักแล้วก็มาพักเนี่ยช่วงเช้าเราก็จะพาทุกท่านมาชมตลาดแบบนี้แหละ นะครับมาเปลี่ยนบรรยากาศชมตลาดลองไปดูกันว่าในตลาดนี้มีอะไร ให้พวกเราทานให้พวกเราชิมอีกเยอะมากนะครับเป็นตลาดที่ เป็นที่นิยมของชาวบ้านแล้วก็สนนราคาของ ซื้อของฝากเนี่ยนะครับของรับประทานในช่วงเช้าเนี่ยก็หลากหลายนะครับมา ถ้าหิวนิดหน่อยก็อย่าลืมนะครับ
ใช่เราก็ทำเองแน่นอนนะครับขอบคุณครับผม
ไก่ย่าง ไม้เล็กนะครับเขาเรียก บางทีเขาเรียกว่าปิ้งไก่น้อยนะครับปิ้งไก่ ไก่น้อยเนี่ยก็คือว่าเป็นจริงๆมันก็คือโครงไก่ที่เขาไปคลุกกับน้ำ หมักนะครับให้มันมีสีสันแล้วก็มีรสชาติอร่อยครับนี่มาดูร้านนี้นะครับย่างกันแบบใช้ความร้อนสมัยใหม่เลยนะครับไม่มีควันเลยแล้วก็รสชาติก็ดีมากนะครับย่างกันสดๆก็มาทาน กันที่ตลาดก็ได้นะครับหรือซื้อทานกับข้าวเหนียวก็ดีมากเลย ครับฉะนั้นถ้ามาที่นี่ มีหลายอย่างหลายเมนูเลยนะครับ ไก่ย่างเนี่ยก็ไม่ควรพลาดมี 3-4 สูตรนะครับที่ เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นที่นิยมของชาวบ้าน
โดแบบ
เราก็นั่งแวะพักหลังจาก
เป็นยังไงไหมครับพี่
อร่อ
เดินซื้อของสักเหนื่อยเลยก็นั่งแวะพักทานไข่ลวกนะครับโดบสักหน่อยหลังจากที่ไปทำบุญตอนเช้าๆมานะครับก็พูดคุยกัน
ย
รสชาติอาหารบรรยากาศ งานเลี้ยงตอนกลางคืนที่สวนนะครับ
ครับผม
แล้วก็
นี่ผมภูมิใจนำเสนอหาทำยากมาก
ในขณะเดียวกันก็ชิมเมนู จากชาวบ้านชาวบ้านก็
เดี๋ยวนะพี่
น้ำตาลตะโนด
ยินดี
โอเค
น้ำตาลโตนดจากหมู่บ้านโพนฟ้านะคะ
ทำไมมันที่อื่นไม่มีเหรอพี่หรือยังไงมัน
หากินยาก
ที่มันก็ต้องมีต้นตาลอ่ะมันถึงจะมีแล้วน้ำ
แล้วก็เป็นกันเองมากนะครับซึ่งเป็นลักษณะเด่นของชุมชนที่นี่นะครับเป็นชุมชนที่มีอัธยาศัย ดีมากครับแล้วก็ให้ความรู้ให้พวกเราชิม ของที่เราอยากชิมนะครับในราคาที่ ไม่แพงครับโดยเฉพาะน้ำตาลช่วงนี้นะครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับเพราะว่า หลังจากที่
ตัดนี่ออกนะหมายถึง
หมดฤดูฝนนะครับก็เข้าฤดูหนาวนี่ก็เป็นช่วงฤดูที่ชาวบ้านเนี่ย
ห้ามมูลลี่ชุมชน
เดี๋ยวต้องฟังเพลง
หารายได้พิเศษจากการขึ้นต้นตาลแล้วก็ทำ น้ำตาลสด มาขายกันนะครับก็เหลืออยู่ไม่ กี่ ชุมชนกี่ครอบครัวนะครับแต่ว่าก็ เป็น ตอนนี้ถือเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ขึ้นชื่อมากนะครับ นอกจากนั้นเราก็ยังมาทดสอบรสชาติของ ปิ้งไก่น้อยหลายๆเจ้านะครับว่าแต่ละเจ้าก็มีรสชาติแตกต่างกันไปนะครับ
มาที่ก็มีแต่ที่นั่ง
ทานกับข้าวเหนียวตอนเช้าๆเนี่ยอร่อยมากครับ
เนี่ยมันมีทูโทน
มีข้าวจี่ด้วย
ได้ความรู้ได้ความรู้
เราก็ ทานกาแฟไปด้วยกาแฟก็แก้วละ15 บาท นะครับ แก้วละ15 บาทเสิร์ฟก้นสดๆร้อนๆเลยชาวบ้าน เตรียมไว้ให้พวกเรานะครับรสชาติดีด้วยนะครับ ถ้ามาที่นี่อย่าลืมเลยกาแฟมีอยู่จริงๆมีอยู่แค่ร้านเดียว
มีความกลมกล่อมนะครับ ปิ้งไก่น้อย หวานนิดนึง
อันนี้จากตรงนั้นใช่ไหมคะ
สมัยเด็กเด็กจะชอบกินนะครับ ตอน
ก็ถือเป็นบรรยากาศที่ ทุกคนที่มาร่วมทริปก็ประทับใจทั้งเรื่องของอาหารการบริการ ครับคนในชุมชน
แดงพันชิ้น
สถานที่พักที่อยู่ในสวนนะครับ บางทีการที่เราอยู่ในเมืองหรือการเดินทางไปท่องเที่ยวไกลๆนะครับ มันก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมด ครับเพราะว่าถ้าเราเดินทางไปแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมมากๆเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คือว่า เราจะ ต้องจ่ายในราคาที่สูงมากกว่าปกตินะครับ แต่ถ้าเราเข้าไปท่องเที่ยวชุมชน แล้วก็ไปหาผลิตภัณฑ์ชุมชน อย่างน้อยที่สุดนะครับ เราก็ได้ สัมผัสวิถีชีวิตของชุมชน แล้วก็ได้บรรยากาศ ที่ หาที่อื่นไม่ได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มีโอกาสก็อย่าลืมมาเที่ยว ที่สวนโฮมฮักนะครับอาจจะมาพักค้างคืนสักคืนหนึ่งแล้วก็มาทำกิจกรรมตักบาตรตอนเช้ามาตลาดตอนเย็นหาอะไรทานอร่อยๆ แล้วก็แวะทานอาหารอร่อยๆด้วยที่ชุมชน จิกดูนะครับ ที่สวนโฮมฮัก บ้านหนองยอ ตำบลจิกดูอำเภอหัวตะพานจังหวัดอุบลราชธานีแล้วเจอกันนะครับ